ตั๊กแตนมีเพลงดังอะไรกว่าจะมาถึงวันนี้ ถ้าหากใครได้ติดตามตั๊กแตนตั้งแต่เริ่มการประกวด ก็คงจะรู้ว่าเส้นทางการเป็นนักร้องของเธอไม่ได้ง่ายเลยครับ แต่ด้วยความสามารถและพรสวรรค์ที่เธอมี จึงทำให้เธอชนะการประกวดในครั้งนั้นครับ ตั๊กแตนในตอนนั้นเรียกได้ว่าเป็นเด็กสาวอ้อๆที่กำลังเริ่มเป็นดาวรุ่งนักร้องก็ว่าได้ครับ ทุกคนพอจะรู้จักเธอบ้างในนามเพลงหนาวแสงนีออนครับ แต่เพลงตอนนั้นเพลงหนาวแสงนีออนก็ถือว่าได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากเลยครับ แต่ผู้คนก็ยังไม่ค่อยรู้จักชื่อเสียงของเธอสักเท่าไหร่นัก สุดท้ายแล้วครูสลาคุณวุฒิก็ได้แต่งเพลงให้กับตั๊กแตนชลดาในนามเพลงไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ครับ เรียกได้ว่าดังเป็นพลุแตกถล่มทลาย ยอดขายแผ่นซีดีกว่าล้านตลับ ในช่วงนั้นถือว่าเป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ขายแผ่นซีดีได้ถึงล้านตลับ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถทำได้เหมือนเธออีกเลย เพราะฉะนั้นตั๊กแตนชลดาจึงกลายเป็นนักร้องคนสุดท้ายที่ขายแผ่นซีดีดีวีดีได้ล้านตลับมาจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีใครจะสามารถทำได้เหมือนเธอแล้วครับ ใครชื่นชอบตั๊กแตนชลดาก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของเธอด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆมาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ